สวัสดีครับลูกเตดอเป็นไทยนะครับอาทิตย์นี้เรามาคุยกันถึงเรื่องว่าเราจะมีความสัมพันธ์กับตัวเรายังไงใช่ไหมซึ่งเรามุ่งเน้นไปให้รู้นะครับว่าการมีความสัมพันธ์กับตัวเองเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยคู่ควร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับวิดีโอที่แบบเราคู่ควร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้รับความรักไม่ว่าจากใครก็ตามเนาะที่ที่เขาเอง จะเข้ามามีความสัมพันธ์นะครับทางใจหรือว่าอยู่ในกลุ่มของเราอะไรเงี้ยในการเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ความสัมพันธ์ทางกายก็แล้วแต่เนาะแล้วว่าเราจะเลือกใครนะอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นคนพิเศษจริงๆครับว่าเขาจะต้องมีความสัมพันธ์ทางทางทางใจทางกายกับเราเนี่ยครับการที่เราได้มีความสัมพันธ์กับตัวเองได้รู้จักตัวเองได้ได้รู้รายละเอียดตัวเองรู้ว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็คุยกับตัวเองอย่างเพราะๆใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ได้ปิดบังความต้องการของตัวเองนะครับถ้าเราฝึกอย่างบ่อยๆครับการที่เราจะมีความสัมพันธ์กับใครหรือว่าไปรักใครชอบใครเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเนาะแล้วบางคนบอกว่าถ้าเราฝึกต่อแล้วเนี่ยเรารู้ยังไงว่ามันมันพอแล้วอะ รู้ยังไงว่าเออเราเราก็คือ ถามว่า เราจะพอแล้วได้ยังไง <laughs> ที่จริงไม่มีพอนะครับแต่ว่าอยู่ในระดับที่เราสามารถที่จะไปรักคนอื่นแบบเขาเรียกอะไรเอ่อ มีสุขภาวะที่ดี <laughs> คือไปไปรักคนอื่นโดยที่เราเองไม่ต้องเสียสุขภาพจิตแล้วก็ไม่ได้ทำให้เขาเสียสุขภาพจิตอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าสมัยนี้ครับนอกจากที่เราจะเช็ค <laughs> background ใช่ไหมว่าเขาเป็นคนยังไงเขาแบบนิสัยยังไงแล้วเนี่ยบางครั้งนะครับการที่เราต้องรู้ด้วยนะว่าสุขภาพจิตเขาเป็นยังไงนะประวัติสุขภาพจิตเราไม่ได้ไปล้อเลียนหรือว่าดูถูกนะครับแต่เพียงแต่ว่าการที่เรารู้ว่าแฟนของเราหรือว่า คู่ครองคู่คู่สมรสของเราในอนาคตเนี่ยเขาเองมีปัญหาทางจิตใจหรือเปล่าเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะสร้างเขาเรียกความอกเห็นอกเห็นใจได้คือให้เรายึดความจริงเอาไว้ว่าใช่เขาเป็นคนที่เราต้องการก็จริงและเขาอาจจะมีซึมเศร้าใช่เขาเป็นคนที่เราจะแต่งงานด้วยก็จริงแต่ว่าเขาจะมีความเอ่อโรควิตกกังวล แบบอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเขาเป็นคนที่เราแบบ ฝากความหวังไว้นะอะไรเงี้ยแล้วเราสองคนก็พูดจะพูดคุยเข้าใจตกลงกันแต่ว่าบางครั้งเขาจะก็มี panic attack หรือว่าเขาจะมี อาการพฤติกรรมบางอย่างเนาะที่ทำให้เอ่อบางทีเขาอาจจะไม่เกิดความไม่สบายใจและแล้วถามว่าทำไมต้องยึดความจริงเรื่องนี้ก็เพื่อให้เรารู้ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพึ่งเขาไม่ได้นะในในภาวะที่เราเองอาจจะต้องแบบ ทุกข์ใจอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเขาเกิดแบบ panic attack มาแล้วเขาเกิดเรื่องความ วิตกกังวลเนี้ยหรือว่าวิตกกังวลมากๆหรือว่าเขามีอาการซึมเศร้าบ้างอะไรเงี้ย เราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องไปดูแลเขาแต่ว่าเราจะดูแลกันเนี่ยอันนี้คือแค่ รู้เอาไว้นะครับไม่ได้ไม่ได้แบบว่า ต้องไปล้อเลียนเพราะว่า อาการหรือว่าความเจ็บป่วยหรือว่า เหมือนกับว่าสุขภาวะทางจิตนะครับมันเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถจะเกิดขึ้นได้นะครับเราเลยต้องดูแลซึ่งกันและกันนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้หมายว่าเรารู้จักเขาเพื่อที่เราจะไปล้อเลียนและปฏิเสธนะครับรู้เพื่อเราจะได้เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะสำหรับคนที่เราเองตั้งใจที่จะ สร้างความสัมพันธ์ด้วยเนาะ ดังนั้นก็คือเมื่อเราเมื่อเราได้ฝึกมาสักระยะหนึ่งที่จะใส่ใจที่จะเมตตาตัวเองที่จะแบบเห็นอกเห็นใจตัวเองแล้วเนี่ยให้รู้ว่าระดับที่พอดีคือว่าเราไม่ต้องการที่จะให้คนอื่นมาเติมเต็มให้อีก อันนี้ก็อันนี้บอกว่าโอ้ยากจังเลยที่จริงแล้วถ้าฝึกนะครับ แค่เพียงแค่ว่า ถ้าเราเองจะต้องไปที่ไหนเนาะแล้วเรารู้สึกไปคนเดียวทานข้าวคนเดียว เราไปดูหนังคนเดียวได้เนี่ยก็ถือว่าเราแบบ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองได้ดีแล้วแล้วเวลาที่เราจะต้องตัดสินใจอะไรเมื่อตัดสินใจที่ถูกแล้วเนาะเราเองไม่ต้องการคนที่จะมาสนับสนุนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราเองมีความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้างแบบ แข็งแรงกับตัวเองแล้วครับหรือว่าเราเองไม่ต้องการที่จะให้แบบว่าได้รับการ เหมือนยอมรับก่อนนะจากคนอื่นว่าโอเคถ้ามีคนอื่นยอมรับนะแล้วเราจะรู้สึกดีกับตัวเองไม่ต้องครับเรารู้สึกดีกับตัวเองแม้ว่าคนอื่นจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามอันเนี้ยแสดงว่าเราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะแบบแน่นแฟ้นแล้วนะแล้วขั้นต่อไปจะทำยังไงขั้นต่อไปนะครับอันนี้เรียกว่าการเขียนพิมพ์เขียว พิมพ์เขียวคือว่า เรารู้นะว่าเรารักคนอื่นได้เรารู้ว่าเรามีความสามารถที่จะรักคนอื่นได้แต่แต่จากใจนักจิตจากใจนักจิตคือว่า เรารู้หรือเปล่าว่าหรือว่า ถ้าเรารู้ว่าเรามีทักษะเอาอีกครั้งหนึ่งถ้าเรารู้มีทักษะที่เราสามารถที่จะรักคนอื่นได้รักใครก็ได้หรือว่ารักคนที่เขารักเราได้อะไรเงี้ยนั่นแหละ พิมพ์เขียวครับที่ที่พูดไปนี้คือว่า จะช่วยให้เราสามารถที่จะสร้างทักษะอีกด้านหนึ่งคือว่า เราหยุดได้ไหม เรารักเขาได้แต่ว่าวันหนึ่งนะครับมันมีบางอย่างที่มันเปลี่ยนไป เราหยุดรักหรือว่าหยุดที่จะไม่ไปต่อได้ไหมเพราะว่าถ้าไปต่อแล้วมัน ทำลายความสัมพันธ์ทั้งคู่มันทำลายใจเรามันทำลายใจเขามันทำลายทุกอย่างเราหยุดได้ไหมทักษะหยุดของเราเนี่ยมีไหม ดังนั้นคือเมื่อเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กับตัวเองแน่นแฟ้นแล้วดีแล้วรักตัวเองมากพอเมตตามากพอแล้วก่อนที่จะรักคนอื่นช่วยเขียนพิมพ์เขียวให้หน่อย ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสัมพันธ์กับใครก็ตามแล้วเขามีลักษณะแบบนี้เขามีลักษณะแบบพูดไม่พูดแล้วไม่ไม่ทำตามสัญญาอย่างเงี้ยเหมือนคนที่รักกัน หรือว่าเขา เอ่อเป็นมีมีคนที่มีคนที่สามคือถ้าเราตกลงว่าจะรักกันแค่สองมีเขามีคนที่สามเขาไม่สามารถที่จะจัดการการเงินได้หรือว่าเรารู้แล้วว่าเขามี ปัญหาทางสุขภาพจิต แล้วเขาหยุดที่จะดูแลตัวเอง เขาหยุดที่จะกินยา เขาหยุดที่จะไปหาจิตแพทย์ พวกนี้ครับ เป็นพิมพ์เขียว พิมพ์เขียวเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ให้เราไปต่อนะ พิมพ์เขียวนี่จะให้เราหยุด ดังนั้นคือว่าก่อนที่เราจะมีความสัมพันธ์กับใครก็ตามครับ ช่วยเขียนพิมพ์เขียวมาให้หน่อย พิมพ์เขียวคือเขียนให้หน่อยว่า ถ้ามีบางคนเขาเรียกว่า red flag ใช่ไหมถ้ามีธงแดงน่ะ ถ้ามีมีมี red flag พวกเนี้ยเราจะหยุด ถ้าเรารู้ว่าเขาหลอกใช้งานเรา ถ้าเรารู้ว่าเราอยู่คนเนี้ยเราจะต้องไม่เป็นตัวของตัวเอง ภาษาภาษาเอ่ออังกฤษชอบ walk on eggshell คือเราต้องยิบย่องยิบย่อง คือเราไม่สามารถที่จะเป็นตัว ไม่สามารถที่จะพูดความในใจได้เลยเพราะพูดมาเขาก็โมโหโกรธหรือว่าพูดมาเขาก็เขาก็แบบเศร้าไปเลยคือ มันทำให้เห็นว่าเขาไม่ได้พยายามที่จะปรับตัวเข้าหาเราหรือพวกนี้เขียนพิมพ์เขียวเพื่อที่จะเสริมสร้างทักษะการหยุดของเราให้ได้ก่อน พอได้แล้วทบทวนเสร็จแล้วครับ ค่อยวางแผนว่าเราจะมีความสัมพันธ์กับใครเนาะดังนั้นวันนี้ครับอยากจะเชิญเชิญทุกคนนะครับว่ารักตัวเองได้แล้วฝึกฝึกเลยครับ ฝึกที่จะเห็นเมตตาตัวเอง ฝึกที่จะเห็นอกเห็นใจตัวเอง ฝึกที่จะยอมรับตัวเอง ไม่ว่าใครจะไม่ยอมรับเราก็ตามฝึกที่จะยิ้มให้ตัวเอง แม้ว่าใครไม่อยากจะยิ้มให้เราก็ตามฝึกที่จะพูดชมตัวเองเฮ้ยเก่งมากนะเนี่ยที่แบบมาถึงวันนี้เก่งมากที่อยู่ได้ถึงวันศุกร์นะวันจันทร์เนี่ยฝึกที่จะแบบอยู่กับตัวเองให้ได้แม้บางครั้งจะต้องเงียบโดยไม่รู้สึก โดยไม่รู้สึกว่ารำคาญตัวเอง ฝึกได้แล้วครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนะ มีทักษะที่จะรักใครก็ได้เนาะเพราะว่าความรักมันยิ่งใหญ่มากเนาะและเรารู้ว่ามิติทางใจของรักเนี่ยมันเยอะ แต่ว่าขอร้องนะครับ ช่วยเขียนพิมพ์เขียวให้หน่อย ถ้ามันรักไม่ไปแล้วอะถ้ามันไม่ดีกับตัวเองแล้ว หยุดยังไง สัญญาณอะไรที่บอกให้เราหยุดเนาะเขียนนะครับแล้วก็แบบอ่านให้ดีนะ ทุกวัน อ่านจนท่องใจให้ได้ ปรับก็ได้ แต่ต้องมี เพราะว่าถ้าวันนั้นมาถึง เราจะไม่ต้องแบบว่าทำใจลำบากเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่ไม่ใช่แต่เราเรารู้แล้ว อันนี้คือสิ่งที่เราไม่ต้องการ และเราจะไม่ไปต่อ โอเคนะครับ มีอะไรเขียนไว้ คอมเมนต์ไว้นะ สวัสดีครับ